เชื่อมต่อตรงนี้แล้ว หลังจากกระบวนการตรงนี้แล้วทำยังไงต่อ
คือพอเราทำเดือยข้างบนใช่ไหมครับ เราจะโผล่เดือยข้างล่างไว้อีก ในขณะที่ยกเนี่ยจะเห็นเดือยอยู่5ตัว เพื่อไปเสียบกับตัวแท่นฐานที่ไม่หักนะครับ ซึ่งเราเจาะรูเอาไว้ ก็เหมือนเราเอาเดือยตัวผู้ไปเสียบในเดือยตัวเมีย นะฮะในรูของตัวเมียนะครับ พอถ้าเราเสียบ ตรงนี้หน้าแปลนจะต้องตรงกัน นะครับ แล้วเราต้องกำหนดหน้าแปลนไม่ให้ความสูง ผิดจากของเดิมที่มี ถ้าคาดเคลื่อนได้ไม่ควรจะเกินสักเซนหรือ2เซนนะครับ เพื่อให้รูปทรงไม่เปลี่ยน แต่การที่ผมเลือกเพจเนี่ย กับมีการที่จะต้องปรับปรุงตัวแท่นที่เราจะต้องมาวางเพจเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ความสูงเพิ่ม คือนอกจากเราจะรักษารูปแบบเดิมเอาไว้ได้นะครับ เราก็ไม่ควรจะไปเพิ่มขนาด นะครับ ไม่ควรไปเพิ่มขนาด คำถามอันนี้อธิบดีท่านก็ถามผม ผมบอกว่าเท่ากับหน้าเพจเล็กๆแผ่น ไม่น่าจะเกิน3เซนนะครับ มัน 12 มิลบวก 12 มิลเนี่ย นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ฝังแนบสนิทเลยกับของเดิม ก็ ถ้าตอบแบบ ฟันธงนะครับ ก็คือความสูงไม่ได้เปลี่ยน นะครับ ส่วนที่เรากิ่งเกงก็คือหน้าเพจมันจะต้องเจาะรูให้ตรงกัน แล้วพอเวลาที่เรายกจากข้างล่างขึ้นไปเสียบ ในรูเดือยเนี่ย ต้องไม่บิด ยอดพระธาตุต้องไม่บิด ต้องรักษาสภาพการเอียงหรืออะไรที่มีเท่าเดิมเอาไว้ เพราะว่าเราไปแก้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องไม่เพิ่มความเอียงอันนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเล็ง ในขณะที่เราจะยกด้วยนะครับ แต่คราวนี้พอเราทำเพจตรงข้างบนเสร็จ ข้างล่างเสร็จ ก็ต้องเตรียมยกครับ อันนี้พอถึงเรื่องเตรียมยกเนี่ย ทางโยธาจังหวัดบอกว่าต้องแจ้งเขาก่อนล่วงหน้า2วัน ในขณะที่เราทำเดือยข้างล่างเสร็จนะครับ ผมก็โทรไปคุยเองเลย เพราะว่าทางคุณจำลองให้เบอร์ไว้ก็ชอบอัธยาศัยใจคอกัน นะครับ ผมก็บอกว่าเก่งมากนะครับ ถ้ายกเนี่ย พูดไว้ตั้งแต่ตอนยกลงนะครับ เขาจะมายกให้ บอกเลยครับ เขาบอกเลยครับ แล้วพอผมโทรไปเนี่ยเขาบอกว่าเขารีบเช็คเดี๋ยวนั้นเลย มาหาเลยนะครับ มาหาที่เราที่ศาลาที่เรา นั่งทำงานกันอยู่ ก็มาหาเสร็จก็มาคุย บอกว่าเนี่ยผมจะต้องยกวันนั้นวันนั้นผมขอ เขาบอกผมจะมา standby ให้เลยนะ วันพฤหัส ศุกร์นะครับพฤหัสศุกร์แล้วเสาร์เลย ให้3วันเลยจะไม่รับงานที่นั่น แล้วมาทำให้เปล่า
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ผมก็หมดห่วงในเรื่องยก
ครับ
เพราะว่างานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทำหน้าแปลนให้ตรงนะครับ ความยากของการทำหน้าแปลนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วยากยิ่งกว่าก็คือการยกขึ้นไป
อืม